สวัสดีค่ะ จาก MacUp Studio นะคะ วันนี้มีเจ้า iD-Box มาแนะนำกันนะคะ เข้าหน้าม่วง แก้ข้อมูลในแนนนะคะ บน Windows จบด้วยโปรแกรมเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนสายเข้าหน้าม่วงลำบาก ไม่มี Mac หรือว่าเข้าหน้าม่วงไม่ได้ ออกหน้าม่วงไม่ได้ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ เข้าง่ายออกง่ายเขียนง่าย จบในโปรแกรมเดียวทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สำหรับเจ้า iD-Box นี่นะคะก็คือจะมาในรูปแบบของกล่อง iSoft นะคะ แต่ว่าโปรแกรมที่เขียนจะเป็นโปรแกรมตัว iD-Box นะคะ เวลามาจะมาเป็นเซตแบบนี้ หน้าตาดูดีสวยงาม แล้วก็จะแถมสายมาให้ 2 เซตนะคะ ก็คือเป็นสายที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์มาที่ตัว iD-Box นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสายที่ต่อจาก iD-Box นะคะ เข้ากับ iPhone ของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับ iPhone SE 6 6 Plus 6s Plus 7 7 Plus 8 8 Plus iPhone X นะคะ iPad mini 4 iPad 5 iPad 6 iPad Pro 10.5 iPad Pro 12.9 และ iPad Air 2 นะคะ สำหรับตัวโปรแกรมนะคะก็จะมีการพัฒนาต่อในอนาคตน่าจะเขียนตัวโมเดลต่างๆ ได้มากกว่านี้นะคะ รุ่นใหม่ๆ ก็น่าจะเขียนได้มากขึ้นค่ะ วัสดุ ฟังเสียงดูนะคะ ไม่ก้องแกงด้วย เป็นโลหะนะคะ ค่อนข้างมีน้ำหนักทีเดียวขนาดไม่ใหญ่นะคะ เจ้าตัวนี้พิเศษกว่า C2 ที่เราเคยใช้กันก็คือมันสามารถทำหน้าม่วงได้ใน Windows เลยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องใช้ Mac นะคะ มีสายตัวนี้นะคะที่เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ สายสำหรับเสียบเข้า iPhone นะคะ แถมมาในชุดของเขาเลยนะคะ ตัวนี้เป็น iPhone 6s Plus นะคะ โมเดลตัว A1687 นะคะ ที่ชอบมีปัญหาว่าเข้าหน้าม่วงไม่ได้บ้าง หรือว่าเข้าไปแล้วก็ read ค่าไม่ได้แก้ค่าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ โมเดลตอนนี้เป็น LL นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็น TH กันค่ะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ ตัว iD-Box นะคะ แล้วก็เสียบสาย เข้ากับ iPhone ของเรานะคะ ในนี้มีบอกวิธีเข้าตัว DFU Mode ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็สามารถดูแล้วก็ทำตามได้เลย อันดับแรกกดเชื่อถือนะคะ หลังจากนั้นก็ เข้า DFU เลยค่ะ โปรแกรมจะเปลี่ยนเป็นแจ้งว่าตอนนี้เข้า DFU Mode แล้วนะคะ เข้าหน้าม่วงจากตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกเลย สถานะก็จะแจ้งนะคะ ตอนนี้กำลังรอ iPhone อยู่เป็น DFU นะคะ หลังจากการเชื่อมต่อครั้งนี้จะเข้าสู่หน้าม่วงนะคะ ก็จะขึ้นว่าเป็น Purple Mode นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กด Read All เลยค่ะ ค่าของ iPhone ตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้น 2 ฝั่ง เราจะเปลี่ยนเป็น TH นะคะ
อันนี้พิมพ์ได้เลย
พิมพ์ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กดเขียนค่ะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นว่าเขียนสำเร็จแล้วนะคะ อีกความสะดวกเลยคือ การออกจากหน้าม่วงเรากดตรงนี้ได้เลยค่ะ exit นะคะ กดปุ๊บ เครื่องจะออกจากหน้าสีโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่ต้องไปกดกันหลาย ๆ รอบ กดออกไม่ได้เข้าไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะออโต้ทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ จะยังเป็น LL เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรา รีเซ็ต เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็น TH เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับท่านที่สนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ทาง line @macup หรือทาง inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องๆช่วยกันตอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ